กลับมาช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นช่วงที่บูชอบมากๆเลยค่ะว่าเป็นเคล็ดลับในการดูแลผิวพรรณนะคะ ใครที่กำลังมีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง รูขุมขนกว้าง สิวรอยดำต่างๆหรือว่าฝ้ากระจุดด่างดำหรือรู้สึกว่าเริ่มมีอาการปวดข้อปวดเข่าต่างๆนะคะ วันนี้นะคะมีเคล็ดลับดีๆต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับของ ผลิตภัณฑ์ที่เจ้าของเนี่ยเป็นถึงนางเอกซุปตาด้วยนะคะ และสาวที่นั่งข้างนี้นะคะ ก็เป็นคนที่รู้เคล็ดลับมาแล้วก็มาบอกต่อค่ะ ไปพูดคุยกับคุณซูกัสกันเลยค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหสวยอย่างกับซุปต
เป็นยังไงบ้างคะ
เ
แน่นอน
า
ปล่งปลั่งมากเลยอ่ะ
เปล่งปลั่งมาก
นี่ไม่ได้เจอกันนาน
ต้องใช้คำว่าเปล่งปลั่งคุณผู้ชมเขาดูมีออ
เนาะ
ใช่
ร่านั่งอยู่ใกล้แล้วรู้สึกได้เลย
ขนาดไม่ได้เจอกันนานพอมาเจอปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามีสง่าราศีขึ้นม
ใช
ไม่ใช่
า
่
ราคีนะคะ
กๆไม่ใช่ราคี
ราศีใช่ไหม
ราส
รู้สึกเลยดู
ี
เนาะ
ดิผมแบบผิวผ่องเลยเรามอง
นี่อันนี้คือบอกคุณผู้ชมคะ คือถ้าเกิดว่าใครอาจจะเคยเห็นแบบสุกัสตอนเมื่อหลายปีก่อน
อ่ะ
อืม
คือไม่ได้ขาวอย่างนี้นะ
ไม่ได้ข่าวขนาด
อืม
ไม่ได้ขาวขนาดนี้แล้วก็หน้าเนี่ยคือก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าคือจะมีแบบว่าริ้วรอยตรงนี้
นี้ ครับ ริ้วรอย
เออ
ใช่แล้วก็ร่องแก้มตรงนี้
เนาะ โอ
ไม่น่า
้
แหมผู้หญิง 30กว่าทำอะไรได้มากใช่ปะ
เชื่อว่าเคยมี 30 กว่าแล้วเหรอ
คุณพระ
แต่ตอนนี้เธออยู่เหมือนสาวประมาณอายุ20 ต้นๆ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนสาววัยมิสทีนอะ
เนาะ สาววัยมิดทีน
นิดนึง
เออ
นี่คือก่อนอื่นนะหลายๆคนอาจจะบอกเอ้ยอยากจะรู้ว่าไปทำอะไรเปลี่ยนแปลงมาเอาไว้
ครับ อ่ะ
อืม
ครั้งหน้าเดี๋ยวสุกัสมีโอกาสจะเอารูปให้ดู
ครับ
ว่าบอกว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้มันแตกต่างกันมากแค่ไหน
อย่าเลยเดี๋ยวกลัว
แตกต่างกันมากเมื่อก่อนน่ากลัวมาก
เดี๋ยวตกใจ
แรงอ่ะ
เอ
นะ
อ
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
เดี๋ยวนอนไม่หลับนะก็ผู้ชายเห็นผู้ชายตกใจนะคะ
ผู้ชายเห็นผู้ชายตกใจนะ
เออ
ใช่
เมื่อก่อนนางน่ากลัวมากนะ
เอางี้
น่ากลัว
แต่
ดีกว่า
คือผิวคล้ำ
ตอนนี้เป็นนางฟ้าเชีย
สวยอย่างนี้ได้ไงเนี่ยบอกมาเลยอยากรู้แล้วค่ะ
เออ
คือสุกัสเนี่ยลองกินที่จะแบบลองกินคอลลาเจนลองกินกลูตาไทโอนลองที่จะฉีดลองอะไรมาเยอะแยะแล้ว
ครับ อืม
อืม
พี่จะมาบอกว่าคือบอกว่าเนี่ยชอบเรียกแทนตัวเองนะคะว่าทุกคนเรียกทุกคนว่าพี่บอกว่า
เออ
เพราะ
เออเออ
อยากเด็ก
ว่าดูเด็กแล้วไงเออ
อยากเด็กเออ
แน่นอนจริงๆนะคือบอกว่าเราเรียกทุกคนว่าพี่ทุกคนก็เรียกเราว่าน้อง
ก็อย่างเงี้ย
อ่ะ
เพราะคิดว่าเราเด็กแต่จริงๆเราอายุ30กว่า
โอ้ยแต่ดูเธอเหมือนกับไม่ถึง30นะ
จริงเหรอ
บอกว่า
คือสดใสมากอ่ะดูสดใส
ดูสดใสใช่ไหม คืออย่างแรกเลยเนี่ยคือหลายๆคนบอกโอ๊ยอยากจะสดใสจริงๆอยากจะผิวพรรณสดใสเนี่ยบอกให้ออกกำลังกายบอกให้ทำนู่นทำนี่สุกัสบอกเลยว่าหยุดความคิดของคุณไว้ตรงนั้น
อืม
อืม
เพราะวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ลองทานคอลลาเจนนะคะ
ค่ะ
ลองทานคอลลาเจนต้องเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์ที่ดีเป็นคอลลาเจนเปปไทด์
โอ
อืม
และต้องเป็นคอลลาเจนที่สามารถที่จะบอกว่าซึมเข้าสู่บอกว่าเนี่ยพอบอกว่า
้
พอ
กระดกปุ๊บโคนลิ้นบอกเลยนะ
อ่า
อ่ะ
ว่าแค่โคนลิ้นนะ
ค่ะ
ก็ซึมเลย
แค่นั้นก็ซึมเลย
โอ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อก่อนสุกัสก็บอกว่าลองมาเยอะมากเลือกมาเยอะมากๆ
้ ครับ
อืม
คือเราโดนเยอะเจ็บเยอะโดนเยอะทำเยอะ
อืม ทำมาเยอะไงไม่
หมดไปเยอะ
ทำเยอะ
ประสบผลสำเร็จ
ใช่มันเยอะมากๆไม่รู้ว่าได้ผลหรือเปล่าแต่รู้แต่ว่ามันเหม็นนะ
ได้ผลไหม
เออ
แล้วเชื่อไหมบอกว่าหมดแบบกับพวกบอกว่าพวกคอลลาเจนพวกกลูตาไทโอนหมดมาบอกว่าไม่ได้พูดเล่นนะเกือบแสน
โอ
โอ้โห
อะไรที่เขาดีเนี่ยหนู้ซื้อหมดเลย
ครับ
อ๋อ
หนูดูในบอกว่าเคเบิลหนูซื้อหมดเลย
อืม
อ๋อ
แต่ทีนี้บอกว่าเรากินแล้วแบบเฮ้ยมันไม่เห็นเนียนจริงไม่เห็นขาวจริงเลยไหน
อืม
ครับ
บอกว่า7วัน10วัน30วันดีจริง
กินไปก็เหมือนเดิม
ค่ะ
ใช่ทีนี้บอกว่าก็เลยบอกว่ามาเจอคอลลาเจนหลายยี่ห้อแล้วอะ
อืม อืม
วันนั้นอะไปสัมภาษณ์
ครับ
ของบอกว่าคุณการ์ตูนอินทิรา
การ์ตูนค่ะคุณเชียร์
การ์ตูน
ใช่
สาว
อ่ะ
แล้วก็บอกว่าน้องเชียร์เฮ้ยทำไมเขาบอกว่าหหน้าเขาสวยนี่อันนี้เมื่อก่อนนะ
เชียร์ เออเออ
โอ
อันนี้บอกว่าเมื่อก่อนอันนี้เห็น้ไหมของการ์ตูนเนี่ยเมื่อก่อนผิวเขาไม่ได้ขาวอย่างนี้นะ
ผิวยังมีดำๆ
อืมอืม
โอ้
คล้ำๆนะ
อืมอืม
ใช่พี่ถ้ามองไปจริงๆนะพี่หมอเนี่ยดูขอโทษนะตรงบริเวณแบบว่า
โอ้ อ๋อ จุกแล้จุกแล้
รักแร้เขาโอ้
เออ
ใช่เขาค้ำนะ
เออ
เออเออ
เขาค้ำนะไม่ใช่ว่าไม่สวยนะเขาสวยแต่ตอน
อ่ะ
สวยแต่ผิวค่ะ
นี้สวยกว่า
ตอนนี้สวยกว่าดูมี
ใช่จริง
ใช่ดูผิวสิ
ออร่ากว่า
ๆก็คือผ่องเลยแหละทั้งตัว
ใช่ ใช่
ครับ
เลยน่ะ
อ่ะไปดูรูปน้องเชียร์น้องเชียร์เนี่ยคือ
อ้าย
โอ
10 ปีที่แล้วนะเปลี่ยนไหม
้เปลี่ยนล่าสุดเพิ่งเห็นออกเจ็ดสีคอนเสิร์ตออร่ามาก
เปลี่ยนมาก สวยไหม ใช่เนี่ยน้องฟิล์มน้องไม่ใช่น้องฟิล์มน้องเชียร์เนี่ยคือ
อืม
ครับ
บอกว่าน้องเชียร์ก็บอกว่ากับน้องการ์ตูนนะคะก็เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ชา
อืม
อืม
เม่
อืม
ทีนี้เรารู้แล้วว่าบอกว่าเอ้ยสองคนนี้เนี่ยต้องไปทำอะไรมาแน่นอน
ทำไมดูเด็กขึ้นดู
อืม
ใช่
ใส
อืม
แบบเอ้ยไปทำอะไรไปฉีดอะไรอย่างนี้มาหรือเปล่า
ขึ้น เออเออ
จนกระทั่งวันหนึ่งเจอว่าเขาเนี่ยได้ไปงานเปิดตัวสินค้าของเขาเอง
อ๋
อ๋อ
ไปดูรูปมียืนยันไปดูรูปเลยนะมีบอกว่ารูปที่บอกว่าไปเปิดตัวสินค้าของเขาเอง
อ ค่ะ อ๋
เห็นเฮ้ย
โอ
อ
นี่ชาเม่แล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่ใช่เป็นบอกว่าไก่กาอาราเล่นะ
้
เขาเป็น
โอ้เป็น
ไม่ใช่เขาเป็น
เจ้าของ
เจ้าของนะ
เจ้าของเขา
เลย
ดาราเป็นเจ้าของ
ขายมาแล้ว5 ปีมีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า300กว่าตัวแทนจำหน่าย
แล้วสวยขึ้นด้วยนะ
อืม
สวยขึ้นดูสิ
สวยขึ้นมากเลยอ่ะ
คืออย่างแรกที่เห็นนั้น1เขาขาวขึ้น
โอ้ ครับ
อืม
2เขาเด็กขึ้น
โอ
จริง
้
3เขามีออร่ามากขึ้น 4คนที่แก่เนี่ยสามีทิ้งเนี่ย
ค่ะ
เออ
ทำไมไม่มากินคอลลาเจน
เออ
เออ
ทำไมปล่อยให้ตัวเองเหี่ยวให้ตัวเองแก่ให้สามีไปเมียน้อยทำไม
เออ <chuckles>
เออ
เออ
ทีนี้บอกว่าสุกัสก็เห็นปุ๊บเราเลยไปค้นหาในอินเทอร์เน็ต
อืม
ครับ
เชื่อไหมโจบอกว่ารีวิวเนี่ยพันทิปเยอะมากนะ
อืมอืม
อ่ะ
ค่ะ
โอ้บอกว่าอุ้ยกินแล้วบอกว่ามันจะดีแบบว่าในเรื่องของอย่างแรกนะ
อืม ครับ
เขาท้า5วัน
อืม
อืม
เอาแค่5 วันนะ
ไม่ต้องรอนานเลย
ไม่ต้องรอนาน5วันอย่างแรกนะสิ่งที่คุณจะรู้สึกผิวลื่น
ค่ะ ค่ะ
โอ้เวลาอาบน้ำผิวจะลื่น
ผิวนุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ผิวลื่นเค
ปรื๊ดเลย
โอ้โหนุ่มมากเลยอ่ะ
ยเห็น นุ่มไหมเคยเห็นไหมบอกว่าคนที่บอกว่าคือกินคอลลาเจนกินเท่าไหร่ผิวก็ไม่ลื่นเพราะว่ามันไม่ใช่คอลลาเจนเกรดดี
เออเออผิวนางนุ่ม ครับ เป็นคอลลาเจนโอ้ยตายแล้ว
ดู ใช่ซ้ายมือเนี่ยค่ะเห็นไหมชาเม่
ครับ
นะขวามือนะคะไม่บอกแล้วกันแต่
เออ
ไม่กล้ากินนะ
บอกเลยว่าตามท้องตลาดเป็นเกรด A จะเห็นว่าไม่ค่อยละลาย
เออ
โอ้
เออ
และเกรด B ที่เขาบอกโอ้ยใส่บางคนบอกว่าเนี่ยนะใส่แบบว่าคอลลาเจน
โอ้ตายแล้ว
100,000
100,000
100,000 มิลลิกรัม
แต่ที่จริงแล้วใส่ไปแค่
เขาก็อาจจะใส่ 100,000 แต่
แป้งหรือเปล่าจ๊ะ
ผสมอะไรลงไปเอ
ถูก
<laughs>
อ
แล้วรู้ไหมบอกว่าคือเวลาที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันคนไม่ละลายเพราะว่ามีแป้ง
ครับ โอ้ตายแล้ว
นี่แหละที่กินแล้วอ้วนเอาอ้วนเอานะแป้ง
ใช่ใช่บางคนบอกไม่
ตายแล้ว
อ่ะ
กินคอลลาเจนอย่ากินตอนคืนนะกินแล้วจะอ้วนไม่ใช่นะคะ
อ่ะ
นะแต่สำหรับชาเม่ค่ะเราเนี่ยใส่ไป 35,000 มิลลิกรัมแต่อย่างที่สุ
ครับ
อืม
กัสบอกไงว่า
อืม
ค่ะ
เราเป็นคอลลาเจนสายพันธุ์เดียวบอกเลยว่าในประเทศไทยมีแค่ยี่ห้อเดียวเท่านั้นที่แค่คุณบอกว่ากลึบไปเนี่ยแค่นี้นะตั้งแต่บอกว่า
ซึมเลย
รู้สึกเลยความ
ใช่
โอ้ย
เอาแค่
รู้สึก
ตายแล้ว
บอกว่าเนี่ยแค่มาถึงตรงเนี้ยกลืนเข้าไปเลยค่ะ
เออเออเออ
โอ
เออ
นะชง้เลยละลายเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่ต้องบอกว่ามีการแบบ
อืม
ไม่ต้องรอการแตกตัว
ครับ
อ๋อเพราะว่ามันโมเลกุลเล็กมากไง
อ่ะ
มันเล็กมากๆมันเล็กมากๆค่ะนี่ดูขั้นตอนของเขานะคะอันนี้คือชาเม่
ค่ะ
อ่ะ
ปกติเนี่ยทั่วไปนะคะซ้ายมือเนี่ยเป็นของทั่วไปนะ
ครับ
จ้ะ
พอบอกว่าดื่มเข้าไปปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าใส่ไป100,000
อืม
อืม
กว่าจะบอกว่าผ่านลำไส้กว่าจะผ่านนั่นนู่นนี่
กว่าจะซึมเข้าผิวอีก
เหลือ 100
เหลืออุ้ยอันนี้จริงๆนะพี่ปูเหลือประมาณอ่ะอย่างมากเลยนะเหลือไม่เกินแบบว่า500 มิลลิกรัม
อ
โอ
เห้ลือแบบอื
ยตายแล้ว
มเพราะว่ามันโดนทำลายไง
ย่างมากนะ มันโดนทำร้ายใช่เพราะ
เนาะ
เออ
ว่าไอ้คอลลาเจนพวกนี้เนี่ยมันอยู่นานไม่ได้นะ
ครับ
พอบอกว่ามันเข้าในร่างกายมันต้องดูดซึมทันที
อืม
มันต้องไป
อืม
ใช่ถูกต้องแต่สำหรับชาแม่เนี่ยพอบอกว่าเข้ามาสู่ปุ๊บอย่างที่หนู
สู่ร่างกายทันที
ดูด
บอกไง
อืม
ซึมเลย
ชงปุ๊บกินเลยเนี่ยมันเข้าสู่บอกว่าหลอดเลือดดำอ่ะก็
เออ
โอ้เลิศ
คือตั้งแต่บอกว่าตรงคอเนี่ยเข้ามาเลยอ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
โอ้แล้วมันก็แจกมันก็บอกว่าแตกตัวกระจายตัวเข้าไปเองอ่ะ
ทั่ว
ตรง
เออ
ร่างกายของเรา
ใช่ตรงไหนที่มีหลอดเลือดนะมัน
ไปเติมเต็มผิวของเรา
เออเออ
ไปซึมเข้าทันที
โอ้
ค่ะ
ใช่
เลิศ
คือเวลาที่คุณกินชาเม่เหมือนกับการที่คุณได้ฉีดกลูตาไทโอนและคอลลาเจนเข้าในเส้นเลือด
โอ
โอ้
อันนี้ดีมาก
พูดอย่างนี้เลยใช่โดยที่บอกว่าไม่ต้องบอกว่าโดยที่ไม่ต้องบอกว่าไปคิดอะไรมากและ
้
ๆครับ
อืม
คอลลาเจนเนี้ยเป็นคอลลาเจนเปปไทด์ที่มีทั้งหมด3สายพันธุ์และเป็นสายพันธุ์เดียวอย่างเดียวที่บอกแล้วว่าในประเทศไทยมีเจ้าเดียวเจ้าอื่นไม่กล้ามาใส่แน่นอน
อ่ะ ครับ
คือพรีเมียมเลย
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวอ่านให้ฟังนี่คือพรีเมียมเลยนะคะ
อ่ะ
จ้ะ
นะเดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยต้องขออนุญาตอ่านนะคะเพราะ
อ่านเลย
ได้เลยค่ะ
ว่าหลายๆคนบอกว่าเอ้ยจดอะไรมาไม่มีการจดเพราะเราเป็นคนกินจริงๆ
ครับ อืม
อืม
นะอ่ะเรามาดูบอกว่าอย่างแรกเนี่ยบอกบางคนบอกเฮ้ยใส่แป้งเปล่าน่ากลัวเปล่าจะเห็น
อ่า
อืม
เลยนะคะว่ามีคอลลาเจนเปปไทด์กับกลูตาไทโอนกลูตาไทโอนช่วยเรื่อง
ครับ ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น
ผิวกระจ่างใสขาววิ้งวิ้งวิ้ง
ใช่ไหม
ใช่
อืม
ยิ่งคนที่เป็นฝ้าเชื่อไหมว่าสุกะเอาไปให้คุณแม่ทานแม่ทานนะ10 วันฝ้าจาง
แม่อายุเท่าไหร่
แม่
โอ้
โอ้โห
52และคิดดู52ในร่างกายคอลลาเจนพวกบอกคอลลาเจนไม่ผลิตแล้วนะ
หายหมดแล้วอะ
มันเริ่มหยุดทำงานแล้ว
ไม่มี
ต้องไปเติม
และผู้หญิงปัจจุบันไม่ต้องรอ50ถามหน่อยว่าคุณแต่งงานไปเนี่ยร่างกายเซลล์ต่างๆเริ่มเสื่อมโทรม
อ่ะ
แค่ 20ก็เริ่มโทรม
ครับ
ใช่แล้วเท่าไหร่แล้วบอกว่าคือบอกว่าเราแบบกินนู่นกินนี่เข้ามาเสริมเนี่ยในร่างกายมันกินเข้าไปร่างกายได้รับจริงเปล่าก็ไม่รู้
เออ เออเออ ใช
อืม
ใช่ไหม
่
อืม
แต่ว่าตัวนี้มีการการันตีนะคะว่าเป็นสายพันธุ์เดียวจริงๆ
จ้ะ
ครับ
นะอ่ะและก็เป็นบอกว่าแบบเดียวค่ะที่มี hyaluronic acid ซึ่ง
โอ้
โอ้อันนี้ดีมาก
ที่ นะใช่ไหมซึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขากินกันแต่ใน
ครับ
จ้ะ
ประเทศไทยส่วนใหญ่จะเอามาบอกว่าใส่ในครีมบำรุง
อืม
ทา
เนาะแต่ตัวนี้
บำรุงผิวพรรณ
เออ
เนี่ยคือใครใครก็รู้ว่า hyaluronic acid ทานแล้วจะไม่แก่
อ่ะ ครับ
ทานแล้วเนี่ยจะเป็นอมตะ
อืม
โอ
อืม้ได้ยินว่าแพงมากตัวเนี้ย
อันนี้ ก็จริงๆเอาเป็นหมื่นค่ะ
โอ้โห
เออแต่คอล
เป็น
แต่ในนี้
ลาเจนนะ
หมื่น อะไรนะ
ในนี้มี
ในนี้มีด้วยแต่คอลลาเจน
ในนี้มี
เลิ
บางแบรนด์นะคุณผู้ชมหมิ่น
ศ
อ๋อฮะ
คาวนะ
อ่ะ
เออบางคน
เออมีกลิ่นคาวนะ
จริงจริง
เอางี้
คอลลาเจนบางแบรนด์อ่ะ
ถ้าเกิดคาวจริงๆนะ
อ่ะ
คืนเงินให้เลย
เอออันนี้คาวหรือเปล่า
เหรอ
ไม่คาวค่ะให้จับก่อนให้จับว่าแน่นไหม
อ่ะ แน่นมาก
แน่นมากปกติอ่ะให้พี่บูจับแน่นไหม
แน่นมากโอ้โหเต็มเต็ม
คือบางแบรนด์คุณผู้ชมแค่แบบพอจับปุ๊บถุงยวบแล้ว
โอ้
เออเออ
อ่ะแต่อันนี้คืออัดแน่นเต็ม
ใช่ อันนี้มันแน่น
อันแน่น
ถุงเกินจะล้น
มากๆใช่ค่ะ
เลย
ถุงแล้ว
อ่ะมีส่วนผสมนะคะอย่างที่เห็นจะมี acerola cherry ซึ่ง acerola cherry เนี่ยคือบอกว่าหลายๆคนก็จะบอกว่าเคยทานพวกโปรตีนผสมกับ
โอ้ ครับ
acerola cherry
อ่ะ
อ่า
ตัวนี้ใส่เข้ามาเลยเต็มเต็ม
โอ
โอ้เซรั่มเชอรี่
เต็ม
้
ดีมากค่ะ
โดสเห็นไหมคะเนาะแล้วมีปลาทะเลน้ำลึกเห็นไหมคะปลาเ
ครับ
ค่ะ
คยเห็นปลาตายเหี่ยวไหมหนังเหี่ยวมีไหม
มี
มีที่ไหนที่ไหน
มีนะ มีนะปลาทูหนังเหี่ยวอ่ะ
ว้ายไม่ใช่ปลาอยู่ในน้ำหนังไม่ เหี่ยวใช่ไหมพี่หมอ
เออ
จริงจริงจริงเออ
เหมือนกันเราใช้ปลาสายพันธุ์ที่ลึกที่สุดนะแล้วก็บอกคอล
อ่ะ
ค่ะ
ลาเจนแน่นที่สุดเนี่ย
ไอ้นี่คือปลาที่นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วย
ใช่ไม่ใช่
แล้วเกิดเป็นอาหาร
โอ้
ปลาดุกปลาหมอนะ
เสริม
เออไม่ใช่บ้าน
คะ
เออ
เราบ้านเราหนังเหี่ยวตามตลาดสดแต่เหี่ยว
ไม่อย่างค่ะอย่าค่ะแล้วก็บอกว่าคือสำหรับทับทิมเนี่ยเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าช่วยในเรื่องของการชะลอความชรากินแล้วไม่
อันนี้นำเข้านำเข้า
ครับ
แก่
อ่ะ
นะส่วนชาเขียวเนี่ยต้านอนุมูลอิสระค่ะ
เออ
โอ้ยนี่ดี
และ
อ่า
มาก
อันสุดท้ายโปรตีนพี่รู้ไหมว่าโปรตีนเนี่ยคือเป็นแบบว่ากินแล้วเนี่ยจะช่วยซ่อมแซมเซลล์โดยเฉพาะผิว
อืม
ค่ะ
คนที่มีปัญหาว่าหนึ่งหน้าอกไม่ตึง
โอ
ค่ะ
สอ้งรูปร่างไม่กระชับ
ครับ
อืม
สามผิวพรรณเป็นฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
อืม
ต้องกินโปรตีนเยอะๆ
โอ
อืม
แต่ว่าโป้รตีนเนี่ยเวลากินเข้าไปคุณต้องกินสักเท่าไหร่ละมันถึงจะบอกว่าทำงาน
มันถึงจะพอ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณลองดูอ่ะฉีกเลย
อืม
ครับฉีกเลย
ฉีกเลยค่ะนะคะ
อ่ะฉีกให้เห็นเห็นเลยคุณผู้ชมอ่ะ
เนาะดี นี่ใส่เลย
โอ้ยกลิ่นหอมจัง
หอมแม้แค่
กลิ่นหอม
นั่งอยู่
เนี้ย
จัง
ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยโอ้
เป็นกลิ่น
อ่ะ
นี่ไงยังไม่ทันทุกคนมัน
ยังไม่
โอ้
ละลายแล้วว่ะ
ละลายนะด
สีน่ารับประทานมากคุณผู้
ู สีน่ารับประทานไหม
โอ้คุณผู้
ชม
เนาะ
ชม
โอ้ยดูส
ในแต่ละตัวนะคะ
ิ
เราใส่เยอะนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเห็นไหมแล้วก็มีแป้งเกาะขึ้นมาด้วย
โอ้ย
โอ้ย
อ่ะพี่หมอจัดเลยค่ะ
สีน่ารับประทานขอชิมได้ไหม
เอ อ
เชิญค่ะ ทานด้วยนะคะ
หืมกลิ่นทานค่ะทานค่ะกลิ่นหอมมากเลย
ทานค่ะทานค่ะ หอมไหมหอมไหมในแต่ละตัวนะคะ
แล้วที่สำคัญละลายเร็วมาก
ใช่ในแต่ละตัวเนี่ยเราไม่ใช่ใส่แค่บอกว่า10 มิลลิกรัมเราใส่เต็มๆค่ะ50
อืม
มิลลิกรัมตัวไหนเยอะใส่เยอะเลยค่ะ
ดูสิ
นะอ่ะวันนี้คุณทานเราคุณทานเนี่ยเราท้าให้คุณลองคนเป็นฝ้ากระจุดด่างดำสามีทิ้ง
อืมกลิ่นหอมมากคุณผู้ชม
อืม
คิดว่าโดนของนะอุ๊ยตายละ
อือหือ
หิวน้ำมาจากไหนหรือเปล่าคะอร่อยไหม
คุณผู้ชม
อร่อยไหม
อยากบอกว่ารสชาติรสมาก
อืม
อร่อยรสค่ะนะ
เอ อ
เนาะอ่ะอันนี้ที่ทานไป
คือเราไม่รู้สึกว่าเหมือนเราทานคอลลา
ใช่
ไม่เหมือนคอลลาเจนใช่ไหมคาวไหม
เจนเลยมันไม่มีกลิ่นเลยค่ะคุณผู้ชมไม่คาวไม่
เหมือนเราทาน
รสชาติดีไหม
คาว
ส่วนผสมของผลไม้หลากหลายชนิดมารวมกัน
รสชาติดี จริง หอมด้วย
พี่ รู้เชื่อไหมว่า
ทานง่ายอ่ะ
อันเนี้ยดาราทานเยอะมากเขาเรียกว่า
อืมอืม
ครับ
อะไรรู้ป่ะน้ำอมตะ
น้ำอมตะ
อมตะ
ใช่เขาเรียกว่าน้ำอมตะนะ
รส
อ๋อนี่ก็จะไม่อมตะได้ไงมีแต่สาร
โอ้นี่ไง ว่าแล้ว
โอ้โห
ต้านอนุมูลอิสระทั้งนั้นมีสตรอเบอรี่
โอ้ผลไม้ทั้งนั้นเลย
เห็นไหมคะมีกลูตาไทโอนมีบอกบลูเบอรี่ค่ะแล้วก็อุ้ยยังมีอีกเยอะแยะข้างล่างเนี่ยเยอะแยะเลยเนาะเป็นอะไรที่บอกว่าจะช่วยในการที่ทำให้คุณสวย
ครับ อืม
นะแล้วที่สำคัญค่ะนะคะยังลดสิวได้อีกด้วย
อ๋อ
อืม
ไอตัวลดสิวก็คือซิงค์ไง
ปัญหาสิวริ้วรอยได้หมดเลย
ซิงค์ไงซิงค์เนี่ยเขาช่วยเรื่องสิว
ใช่ซิงค์ใช่
โอ้ยตายแล้ว
ใช่ลดสิวลดริ้วรอยต่างๆนานาใช้ดีมากๆทีนี้บอกหน่อยว่าถามเลยนะถ้าเกิดว่า1
ครับ
เดือนเนี่ยคุณกินเปลี่ยนแปลงตั้งแต่5 วันแรก
อ่า
อืม
นะ1 เดือนนะคุณกินตั้งแต่เปลี่ยนแปลงแต่5 วันแรกเนี่ย
จะเห็นผลเลย
ค่ะ
เอาไหม
เอาสิ
เอา
ถ้าเกิด5 วันแล้วขาวเลยเอาไหม
เอา
เอา
สิวหายเลยเอาไหม
เอา
เอา
หน้าตาบอกไม่ต้องไปฉีดโบท็อกหายเลย
เอานี่แค่ฉันชิมน้ำเนี่ยฉันก็อยากจะซื้อแล้วจ้า
เอา แค่แก้วเดียว
นี่มันแก้วน้ำ
<laughs>
เออ
อมฤตเอางี้ละกันนะ
นี่บอกโปรมาเลยแล้วกันอยาก
เออ
บอก
รู้มากค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมอันนี้นะ
ตายแล้วรสชาติดีมาก
2,450 บาทแต่ถ้ามารายการนี้รู้ห้ามต่อหยด
ห้ามต่อต้องถูก
หยด
เออ
เลย
หยด
ถ้าไม่พิเศษจริงไม่ให้มานะ
ตายแล้วน่ากลัว
เออ
เหลือ 1,990 บาท
หู
เอ้ยโทษที 1,950 บาทอะไม่อยากจะมา
ได้กี่กล่องได้กี่กล่อง
1 เดือนค่ะ
1 เดือน
1 เดือน
30 ซอง
30 ซอง
โอ้โห
พี่ยี่ห้ออื่นนะยี่ห้ออันนี้หนูไม่ได้บัฟไม่ได้เลยนะยี่ห้ออื่นเขามีแค่12ซอง15 ซอง
อันนี้ไม่แพงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า1ซองเนี่ยมันเข้มข้นม
มันแน่น
มันเข้มข้น
ากดูสิ
มาก
มาก
ซองละ 35,000
นี่
แต่ว่า
ฉันขอกินอีกได้ไหมมัน
มิลลิกรัม คือ
ได้นะ
หมดแล้วอ่ะ
กินอันนี้แค่อย่างเดียวคุณผู้ชมไม่ต้องทานอื่นแล้ว
เอางี้นะ
อยากกินอีก
นี่ไงกำลังกินให้หมดแล้วไม่แบ่งนะคะหมอ
ตายแล้ว
เออนะนางไม่แบ่งนะ
แต่ว่าอันนี้ค่ะเคยเห็นไหมคะคนออกแดดยิ่งออกแดดยิ่งขาวยิ่งออร่า
อันนี้ชอบนะ
ไม่เคยได้ยินอะแต่
อันนี้ชอบไหม
อัน
ว่าอยาก
อยากใช่
นี้
ได้
ไหม
ส่วนตัวอยากออกแดดและอยากออร่าพอใครเห็นปุ๊บ
ใช่
เออ
อุ้ยทำไมขาวผ่องขนาดนี้
ทำไม นี่ แกติดไฟนีออนมาที่ตัวหรือเปล่า
อันนี้อยากเป็นคำพูดที่อยากโดน
ไม่อร่อย
ใช่
สัมผัส
อะกิน
ไหมตัวนี้ค่ะชาเม่วีฟินค่ะ
มาก อ่ะ
วีฟินก็บอกว่าจะเป็นแบบว่า
ค่ะ
อันนี้ช่วยเรื่องอะไร
คือ อันนี้คือกินแล้วยิ่งเด็กค่ะ
อืม
กินแล้วยิ่งเด็กรู้ไหมหนึ่งกล่องเด็กเด็กได้ในหนึ่งกล่อง
อุ้ยตายแล้ว
การันตีใครที่หน้าเหี่ยวหน้าย่นมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำโดยเฉพาะนะคะคนที่บอกรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิวแย่
อ่ะ
อืม
คือบอกว่าเอาง่ายๆไม่เกี่ยไม่เขาเรียกไม่เหี่ยวไม่แก่ไม่แย่ไม่มา
ครับ อ่ะ
จริงๆ
อันนี้เธอจะขายหรือยังไง
อ่ะพูดมาเลยจะทำยังไงคะถึงจะได้กล่องนี้อยากได้
จะยังไง
อยากได้เหรอ
จะซื้อ
อยากได้
จะซื้อกินแค่วันละเม็ด ดาราชายหลายๆคนกินเยอะ
อืม
คนนี้ไง
อ๋อ อุ้ยก็กินถึงว่า
เชื่อยัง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 
ว่าทำไมหน้าเด็กมากคุณผู้ชมสังเกต
ใช่
เออ
ขออนุญาตคุณผู้ชมหนูบอกคือสุกัสไม่กล้าพูดไม่ได้จริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดีๆนะ ไม่กล้าเปิดเผยชื่อเขาไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะด่าหล่อนนะ
คนนี้ด้วยนะนางเอกคนนี้นะ
งั้นเราอยากได้
อยากได้ใช่ปะให้แล้วกัน
ทำไง
ตายแล้ว
ฮะ
อันนี้ให้อะไร
ให้ ให้ใจ
อ้าว
หล่อนต้องบอกก่อนว่าให้ฟรี
ให้ฟรี1แถม1 1,950 บาท30 สาย 021429944 0809448585 คุณผู้ชมคะถ้าอยากแก่
โอ้ยตายแล้ว คุ้มมาก
อยากเหี่ยวอยากให้สามีไปมีเมียน้อยไม่ต้องกิน
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเด็กอยากจะเด้งอยากให้สามีกลับบ้านทุกวันอยากฟิต
เออ
โทรเลย
กินได้หมดเลยทุกเพศทุกวัยหญิงชายกระเทยตุ๊ดทอมดี้ได้หมด
กินได้หมดกินได้หมดกินได้หมด
กินได้หมด เฮ้ยมันเป็นประโยชน์มากนะตัวเนี้ย
มันเป็นประโยชน์นะคุณผู้ชมคอลลาเจนเนี่ย
กล้าท้านะคะ5 วันเห็นผลกินตอนเช้าก่อนนอนปุ๊บกินเลย
จริง
อ่ะ
ค่ะ
นะและถ้าเกิดว่ารีบไงอย่างสุกัสเราช่วงที่บอกว่าเอ้
ครับ
อืม
ยเราบอกโดนแดดเยอะเรารีบเงี้ยสุกัสก็กินบอกว่าก่อนนอน1 ซองแล้วก็
อืม ครับ
จะบอกว่าไงก่อนนอนโทษทีตื่นเช้ามา1ซองแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยอีก1 ซองแต่ก่อนนอนเนี่ยขอบอกว่าท้องว่างนะเ
ทานได้
อ่ะ
พราะช่วงที่เราท้องว่างเนี่ยจะสามารถที่จะบอกว่า
อืม
ซึมซับได้ดี
ซึมซับได้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
และกินได้ตั้งแต่เด็กนะคะยังคนแก่คนชรากินได้แบบดูแลบอกว่าทั้งแบบไม่เพียงแค่ความสวยนะเป็นเรื่องของสุขภาพด้วย
อ่ะ ครับ
จริง
เป็นเรื่องของภายในผู้หญิงอีก
ระบบภายในด้วย
จริง
โอ้ยเลิศมากๆ
ใคร
นี่
เอาอย่างนี้
ไม่อยากแก่จัดเลย
คุณผู้ชายจำเป็นด้วยนะ
จำเป็น
จำเป็น
เพราะว่ากระดูกข้ออะไร
เนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้
ต่างๆโอ้ยจำเป็น
บางคน
บอกว่า
มาก
นะสระผมมาที่ผมร่วงกลาว
นี่
เออ
เพราะคอลลาเจนกำลังจะหมด
ใช่
โอ
ใช่คุณผู้ชมค่ะคอลลาเจนอันอื่นสุกัสไม่รู้แต่ที่เรารู้คือสุกัสกินมาเยอะสูตรนี้ค่ะนะคะเราก็บอกต้องของบอกว่าเป็นของชาเม่เท่านั้นที่กล้าการันตี5วันเห็นผล 5วันเห็นผลค่ะซื้อ1แถม1
้ ครับ อ่ะ อ่ะ ครับ
30 สาย 021429944 1,000 โอเค
ราคา ย้ำอีกทีหนึ่ง
1,950 บาทให้30 สายตอนนี้เหลือ20 สายแล้วจ้า
เหลือ 20สายแล้วคุณผู้ชม
คุณผู้ชม
เร็วๆเลยคุณ คุณผู้ชมคะ
ถ้าใครไม่อยากแก่นะ โทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
ใช่นะแล้วคุณจะมาเสียใจโหตายแล้วไม่เหี่ยวไม่แก่ไม่แย่ไม่ยอมโทรมานะ
นี่
รีบๆเลย
1 ใน 30 สายฉันขอจองสิทธิ์เป็นของฉันสักกล่องได้ไหม
จริงกำลังจะพูดเลย
ไม่ได้ค่ะต้อง
หมอ
ทำไมนะ
โทรต้อง
คง
ต้องโทรเหรอ
โทร
หมอคง
ต้องโทร
อาทีมงานเอาโทรศัพท์ให้ฉันหน่อยฉันจะโทร
นะคุณผู้ชมค่ะรีบเลยนะโอเค
นี่ไง
เหลือ 5 สาย
วันนี้ต้อง
ไม่เป็นไรค่ะ
ห้าสายแล้วเหรอ
หมอคงรีบลารายการเราจะโทรละ
รีบลารายการ
นะคุณผู้ชมไปต่อรองเองแล้วกันนะคะอ่าน1แถม1
อ่ะ
1,950 บาทซื้อก่อนสวยก่อนเด้งก่อนเด็กก่อนค่
ครับ
ค่ะ
ะ
อ่ะรีบโทรไปเลยตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชมวันนี้จัดเต็มราคาแค่
จ้ะ
1,950 บาทเท่านั้นได้คอลลาเจนนะ1
ค่ะแถมฟรีนี่ด้วย
ค่ะ
เดือนเต็มแล้วก็แถมฟรีตัวนี้
ใช่
วันละ
คือ
เป็นอันนี้เป็นกูต้าแม็กซ์
1เม็ด
กูต้าแม็กโอ
ไง กูต้ามิก้ซ์เลย
ปกติเขาขายอยู่เป็นพัน
ตายแล้ว
นี่ 990 บาทให้
เนี่ยตรงเนี้ย
ตายแล้ว
โอเค
เฉพาะรายการนี้นะที่อื่น
มา
อ่ะ
วันนี้
ไม่ได้ให้
ที่อื่นไม่ให้นะให้รายการเธออย่าโกหกฉันนะ
ไม่ให้ หวง ให้แค่นี้จริงๆ
เธอโดนนะ
ต้องขอขอบคุณเคล็ดลับดีๆจากคุณสุกัสมากๆนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ะต้องบอก
ขอบคุณ
ับ
นะคะคุณผู้ชมรายการของเรานะคะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมนอกจากความสุขเรื่องเพลงเรื่องละครแล้วนะคะยังมีเคล็ดลับดีมาฝากด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้
จ้า
ให้ลาไปกับพร้อมผิวพรรณสวยๆของน้องซูกัสไม่แน่ใจว่าเวลารายการหมดหรือยัง
อย่าลืมนะคะ อะไรคะ
หมด
อ่ะยังไม่หมดนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีสิ่งดีๆรออยู่
อ๋อโอเค
อย่าลืมนะ
ครับคุณผู้ชมแต่อย่า
ค่ะ
คะ
ลืมถ่ายรูปโปรโมชั่นเอาไว้และรีบโทรไปสั่งรับรองว่านี่หมดแล้วฉันกินอยากกินอีกได้ไหมอ่ะ
อ๋อ เหลือ3สาย
เหลือ3 สายให้ฉันเถอะ
โทรเองอะไร
เรารีบโทรก่อนเดี๋ยวเอามือถือโทรเลย
รีบโทรรีบโทรนะเพราะว่าไม่ได้จริงๆไม่ได้จริงๆคุณ
รีบโทรรีบโทร
ช่วงหน้ากลับมาค่ะคุณผู้ชมขอไปโทรสั่งก่อนนะคะ
ผู้ชม
Now I just wanna get on, wanna get drunk, want to be acting no wrong, just wanna sit back, relax and let my hair down. If I had hair, then I would.